ก็คนถ้าคนไปนั่งฟังเยอะก็ดีไง คนที่โดนคดีเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นว่า เขาไม่ได้เดียวดาย ประชาชนไม่ได้ทิ้งเขา ชื่อสาคร ป้าสาคร
ปีนี้อายุปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
หกสิบอัพ ถ้าถามเรื่องนี้เหรอ ก็ออกมากับเด็กตั้งแต่หกสาม ก็เด็กก็เดินม็อบไง เราก็เดินไปกับเด็กไง ภูมิใจปลื้มใจว่าเราต้องชนะ คนเยอะ พอเด็กออกเราจะนิ่งดูดายอ่ะ เราต้องออกมากับเด็กไง อย่างน้อยๆเราก็ มาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจอะไรเงี้ย ไปสนุกสนานมากเฮฮาปาร์ตี้ให้มันจบที่รุ่นเรา เราไปก็ไปยืน ก็ไปยืนโทรศัพท์ก็ไลฟ์สดให้เพื่อนดูว่าอยู่ที่นี่คนจะได้มา พอเด็กมาปุ๊บเนี่ยมันเขิม แบบมาเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ ใจเราฟูไง เฮ้ยรุ่นนี้เราต้องชนะดิ ประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรต้องดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าไม่ชอบเราคงไม่ทำเนาะ แล้วก็ควรทำด้วย เพราะแก่แล้วเดี๋ยวก็ตาย ควรที่จะทำ เพราะว่าเด็กเขาก็ทำให้เราเห็นแล้ว ไม่ได้เข้า ศาลก็มีลวดหนาม ลวดหนามเต็มไปหมด กันคนปีน นึกในใจบ้าไปแล้ว ใครก็จะไปปีน เรานึกไม่ออกแต่ส่วนมากก็น่าจะเป็น ของเป็นปิ้น ของป้าเป็นปิ้น เอาถ้าตื่นมาก็รู้เป็นปิ้นขึ้นศาลก็ต้องรีบไง อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเลย ต้องไปถึงที่เช้าที่สุดเนี่ย งั้นเข้าไม่ได้ สมัยก่อนเนี่ยถ้าถึงศาลหกโมงเช้ายิ่งดีนะ ไปถึงก่อนเขาแล้วก็ เพราะว่าพอได้สายปุ๊บ เป็นคดีแกนนำเขาจะไม่ค่อยให้เข้าไง แต่ถ้าเราไปแต่เช้าหกโมงเจ็ดโมงเช้าขึ้นไปรอเลย ก็ไม่ยากนะ เมื่อก่อนนะยากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยากอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแล้วก็ ประมาณว่าไปแต่เช้าเราก็ไปถามตรงข้างหน้าว่า ถ้าเรารู้ชื่อนามสกุลก็ไปกดตรงจอเดี๋ยวนี้มันทันสมัยขึ้นเยอะเลย แล้วเขาจะบอกอยู่ห้องไหนชั้นไหน ก็เราก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็ไปเดินหาห้องเอา ถ้าคนไม่เต็มถ้าอยากไปนั่งเลยคดีใหญ่ๆรีบไปแต่เช้าเลย ก็ไปนั่งฟังว่า เด็กก็ทำอย่างเงี้ยเราคิดว่า อืมใช่ไหมแล้วก็เวลาศาลก็ตัดสินเขาอ่านมาอย่างเงี้ยมันใช่ไหมถ้าเราถือปากกาไปก็ปากกากระดาษมาแล้วว่าเออพอศาลท่านอ่านตัดสินอะไรยังไงเงี้ยเราก็จดมาอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็จะถามทนายคนที่เรารู้จักสนทนายมั่งแล้วก็ขอกับน้องมีน้องส่งให้อยู่ พอน้องส่งให้เราก็ส่งต่อเพื่อนๆว่า อ่า ดูนะในนี้นะเนี่ย มีการพิจารณาคดีแล้วเขาก็จะได้ไปกัน ส่งไปบอกประชาชนทั่วๆไปไง ถ้าส่งไปคนหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปกระจาย ต่างคนต่างมาใครว่างก็มา แต่ว่าอย่างเราเราจะดูเคสที่เด็กไม่ค่อยมี เด็กไม่ดังอะพูดง่ายๆ เด็กไม่ดังก็จะไม่ค่อยมีใครรู้จักไง เราก็จะไปไง หนึ่งกำลังใจคนที่โดนคดี อย่างน้อยเขาก็ไม่อยู่คนเดียว ว่าเขาจะโดนอะไรมั่ง และเพื่อนเราที่ไม่ได้เข้าไปเราก็สามารถที่จะมาเล่าสู่เขาฟังว่า เฮ้ยคนนี้โดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็จะมีการคุยกันว่าเฮ้ยมันไม่น่าโดนนะคดีแบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นนะอะไรประมาณนี้ก็คนถ้าคนไปนั่งฟังเยอะก็ดีไงคนที่โดนคดีเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นว่า เขาไม่ได้เดียวดาย ประชาชนไม่ได้ทิ้งเขา เราเอาตัวเราตั้งเป็นหลักเลยสมมติเราไปเราโดนคดีเราไปนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยหันมาแล้วไม่มีใครเลย เรารู้สึกยังไง นั่นแหละสิ่งที่ทำ แล้วก็มีข่าวเขาได้ออกมาไงคนหนึ่งคนมาพูดให้อีกหนึ่งคนแล้วก็ไปพูดต่ออีกสิบคน มันก็ได้รู้แหละ ป้าพูดถูกปะ ถ้าอะไรเป็นกฎเนี่ยเราก็ต้องทำตาม ก็จะไม่โดน ต้องทำตามเขาไงถ้าเรารั้นเขาเราก็โดนถ้าเกิดเราไม่ทำตามเขาทีหลังเขาก็จะไม่ให้เราเข้า ก็จะมีร่มชุดกันฝน แล้วก็พยางไว้ปูนั่ง นี่ไง เวลาฝนตกหรือไม่ก็ หนาว หนาวเราใส่มันก็จะทำให้เราอุ่นกันยุงด้วย ก็มีอย่างหมวกหมึกนะแล้วก็ผ้าถุงนี่แหละ อานนท์ไปไหนก็ไปด้วยนะ เพราะว่ารักอานนท์ไง เผื่อเขายืนหยุดขังที่ไหนเราแวะไปเราก็จะใส่เลย แล้วก็หมวก หมวกก็จะได้เข้าชุดกับ กับแมสไง เนี่ย ถ้ารีบซื้อของก็เนี่ยประมาณนี้ ก็ส่วนมากก็จะซื้อ ขนมปัง แล้วก็นมข้น แล้วก็ขบเคี้ยวเมื่อหลายอย่างเห็นอะไรก็เลือกเลือกซื้อไงต้องเอาใบมาดูถึงจะบอกถูก แล้วอย่างสมมุติว่าใครโดนจับวันนี้รุ่งขึ้นเราก็ไปซื้อไง แต่เราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครไง ซื้อเพื่อให้เขาดีใจว่าเออเขาก็ดีใจแล้วมีคนหนึ่ง เขาทักมาทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยเมื่อไม่กี่วันเนี่ย ประมาณตีสามเมื่อนอนไม่หลับ เขาบอกเขาดีใจที่ได้เจอไงซื้อของเยี่ยมเขาอร่อยมากอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จักนะ คือคนที่ไปเยี่ยมส่วนมากก็จะไม่รู้จัก ไปสิไปเพราะว่าก็รู้จักเขาประมาณหนึ่ง เขาจับไปแล้วเขาเอาตัวไปแล้วเรารู้เราก็ตามไป พอเรารู้ข่าวเราก็ตามไปเลย แล้วพอดีเขาเอาตัวน้องเดินมาสงสัย เดินมาจากข้างหลังเราก็เลยตะโกนไงเรียกเขา ว่ามาอยู่นี่นะให้กำลังใจ เพราะที่ไปก็คือไปให้กำลังใจเขาไง เขาเอาตัวคนมาข้างล่างเนาะเออไม่ได้เบิกตัวใจ ก็รอรับน้องข้างล่างเนาะ
ทีนี้ให้ดู เขาอัดคลิปมาฝากคุณป้า
ขอบคุณป้าสาครมากนะครับ ผมเป้นะครับจากประชาไทนะครับ ก็ได้รับทราบข่าว จริงๆก็ได้เห็นคุณหน้าคุณป้าสาครด้วยในวันที่ถูกนำตัวมาศาลอาญารัชดานะครับ ต้องขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็การให้กำลังใจเหล่านี้เนี่ยสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ผมซาบซึ้งใจมากๆครับที่มีประชาชนนะครับเอ่อมาให้กำลังใจในวันนั้นนะครับ แล้วก็มันก็เป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับผู้สื่อข่าวมากๆในการทำหน้าที่แล้วก็ยืนหยัดการทำหน้าที่ตรงนี้ต่อนะครับ ก็ ขอบคุณคุณป้าสาครมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาให้กำลังใจในช่วงเวลานั้นนะครับ ผมตอนที่ผู้สื่อข่าวถูกจับกุมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
น้ำตาจะไหลปลื้มใจนะเมื่อวานลืมถ่ายรูปกับเขา ที่ห้องเอ่ออะไรนะ กมธไหมเมื่อวานเนี้ย ที่ ที่ที่รัฐสภาไงเข้าไปไง ลืมเขาไงแต่ว่าถ่ายกับยาอยู่เพราะว่าจะสนิทกับยาระดับหนึ่ง
อยากพูดอะไรกับเขาไหมป้าผมอัดวิดีโอส่งไปให้เพื่อนผมเองตั้งแต่สมัยเรียนอ่า
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าสาครอ่า
ก็สวัสดีนะน้องเป้พอทราบข่าวก็รีบไปเลย เพราะว่าป้าไม่ชอบความไม่เป็นธรรม ก็ไปให้กำลังใจก็ขอบคุณนะที่ ที่เห็นค่าผู้หญิงแก่ๆคนนี้ ขอบคุณจริงๆเมื่อวานไปที่รัฐบาลก็ลืมว่าจะถ่ายรูปด้วยแล้วลืมไงลืมทักลืมคุยด้วย ขอบคุณมากๆนะขอบคุณเช่นกัน ก็อยากเชิญชวนนะว่า มาช่วยกัน support เด็กๆเราไปนั่งเป็นเพื่อนเขาเหมือนเรา support เขา อย่าทิ้งให้เดียวดายแล้วก็ อยากเชิญชวนเด็กๆรุ่นใหม่เพราะพวกป้าเนี่ยแก่แล้วบางทีก็จำอะไรไม่ได้ น้องๆเนี่ยใครมีเวลาก็มานะ ให้ดูที่ศูนย์ทนายอ่ะ แล้วก็มาที่ศาลมาเช้าๆก็จะได้เข้าก่อน อย่างน้อยๆเราก็ได้เขาเรียกอะไรวะเรียกว่าจบ คนที่ไม่เคยรู้ก็อยากให้ไปฟังอยากเชิญชวนเด็กๆไงเพราะว่าป้าแก่แล้วไงเด็กๆเข้าไปฟังแล้วก็เตรียมกระดาษสักแผ่นสองแผ่นปากกาเงี้ย เวลา ศาลท่านอ่านอะไรเราก็จดไว้ แล้วเขาตัดสินยังไงอย่างเงี้ย เขาจดไว้แล้วเราก็สามารถเผยแพร่บอกเพื่อนบอกอะไรแล้วก็ชวนคนไป ฟัง ร่วมกันอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจของคนที่ถูกคดี